สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้มารับ งานพิเศษครับ กับเพื่อนเพื่อนทีมร่วมงานครับ ประกอบ บานประตู วันนี้ครับวันอาทิตย์ประกอบบานประตูนะครับรับเหมา กับผู้รับเหมานะครับ เราให้ตัวละ1,000นะครับตัวละ1,000ตัวนี้นะครับ ประกอบเฉยๆนะครับ มากับทีมงานหลายๆคนครับ ประกอบเสร็จก็มาตั้งไว้นี่ไว้ยิงสังกะสีนะครับ ยิงสังกะสี <coughs> ฝ่ายนี้ก็รับเหมาต่างหากนะครับนี่ ติดใยแก้ว บ่พักน้ำหมูเลยวะ
พักอยู่กำลังลองเมื่อกี้นี่
<laughs> เออใจเอาแท้ อย่ามือละ5,000บ่ดิ <laughs>
ไม่ทำก่อนนะทำช้า
ไปเรื่อยๆนี่ครับ ติดใยแก้วนี่ก็ติดกระจกนะครับช่องนี้ติดกระจก ช่องนี้ติดกระจก งานผู้รับเหมานะครับ วันนี้มารับพิเศษรับงานพิเศษครับ มาทำเป็นตัวครับตัวละ1,000นะครับประกอบนี้ครับประกอบเสร็จมันตั้งไว้นี่ เอามาตั้ง แล้วก็ยิง สังกะสีใส่นี่ครับ ยิงสังกะสีเลย ช่องนี้ติดกระจก ช่องนี้ติดกระจกนะครับ ช่องนี้ติดกระจก ติดกระจกต่างหากราคาต่างหากครับประกอบต่างหาก ใส่ใยแก้วต่างหากนะครับ สี่ทุกท่านนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณกดไลค์กดติดตามทุกๆท่านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับบ๊ายบายครับ